It's the motherfucking D-O-Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E.
สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผม SoCyber นะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้ไม่ได้มา stream นะฮะ แต่ว่าจะมาสอนโหลดนะครับเกมเศรษฐีเซิร์ฟนอกนะครับ หรือว่าเซิร์ฟต่างประเทศนะฮะ ก็มีเซิร์ฟไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นจีนจำพวกนี้นะครับ ว่าผมจะโหลดยังไงนะครับ อันดับแรกเลยขอกล่าวถึงฝั่ง iOS ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ คือเราต้องมี Apple ID นะครับของแต่ละประเทศนะครับ แล้วก็สามารถไปโหลดใน App Store ได้เลย อันนี้ของฝั่ง iOS นะครับ ก็คือฝั่ง iPhone iPad จำพวกนี้นะครับ ต้องมีApple ID ของแต่ละประเทศนะครับ ก็คือเราต้องไปสมัครนะครับ แล้วก็เปลี่ยนประเทศนะครับ ก็ให้เป็นไต้หวันนะครับ เกาหลี ญี่ปุ่น จีน จำพวกนี้นะครับ เราก็สามารถโหลดได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะ มาถึงฝั่ง Android นะครับ ฝั่ง Android เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือใช้ VPN นะครับ แล้วก็สมัคร ID ของแต่ละประเทศนะครับ คล้ายๆกับ iOS ก็คือเราต้องมีของประเทศนั้นนะครับ สมมุติว่าต้องการของเกาหลีก็มีGmail ของเกาหลีเงี้ยนะครับ ของญี่ปุ่นของจีนเงี้ย อันนั้นคือได้นะครับ 1 วิธีนะครับ แต่ว่าวิธีแบบนั้นมันยากไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีของฝั่ง Android แบบง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราไปดาวน์โหลดตามลิงก์นี้นะครับ เป็นไฟล์ APK นะครับผม ก็ให้เราเข้าตัวเบราว์เซอร์ไปนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนโหลดของไต้หวันก่อนนะครับ คือจะมีลิงก์อยู่เป็นลิงก์นี้นะครับ แล้วผมก็จะเข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับ ก็เป็น One Mobile นะครับ One Mobile นะครับ พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะให้มีให้ดาวน์โหลดเลย แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อย่างนี้เลยง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วมันก็จะโหลดเป็นไฟล์ APK มาให้เรานะครับ แล้วเราก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเค เราเริ่มจากเซิร์ฟไต้หวันก่อนนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันต้องโหลดแอปมาเพิ่มนะ เดี๋ยวค่อยไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค โหลดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองติดตั้งดูแล้วกันนะครับว่ามันติดตั้งได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เป็น Nox Launcher แล้วกันนะครับ แล้วก็กด next ไปครับผม แล้วก็กด install นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัน กด home หน้า home ไปมันมาจริงหรือเปล่านี่ครับผม สามารถติดตั้งได้จริงนะครับผม ลองเข้าดูครับ ว่าเข้าได้ไหม เข้าได้นะครับผม เข้าได้ เข้าเล่นได้ตามปกติเห็นไหม แต่เดี๋ยวมันจะขึ้นให้โหลด patch หน่อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไม่โหลด patch นะครับ เพราะว่ามันจะ เสียเวลาไปนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้2ภาษานะ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นภาษาไต้หวันก็ได้นะครับ แนะนำให้เลือกอังกฤษนะครับ แล้วมันก็จะโหลด patch ขึ้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวขึ้นให้โหลด patch นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ นะครับ มันจะมีเนี่ย อย่างเงี้ยให้เลือก map นะครับ แล้วก็โหลด ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการทำคลิปไปนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามนะ เพราะว่าทุกคนทำเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็แค่กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ ผมขอออกจากตัวแอปนะครับ จากนั้นเดี๋ยวกลับมานะครับ เราจะโหลดเซิร์ฟ ญี่ปุ่นนะครับ โหลดเซิร์ฟญี่ปุ่น ก็ให้ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ให้วางลิงก์ลงไปใน ตัวเข้าเว็บของเรานะครับ มันจะเป็นแอปคูขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ย ให้เราดาวน์โหลดตรงนี้เลย นะครับ ดาวน์โหลด ปุ๊บ กดดาวน์โหลดนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ ก็ แล้วกดแอปคูไปก่อน เน็ต down หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวลองวางใหม่ดูนะครับ หรือเราจะโหลดคูแอปมาก่อนก็ได้นะครับ คูแอปตัวเนี้ยมาก่อนก็ได้นะครับ เลือกภาษาอังกฤษนะ กดคลิกที่คูแอปก่อนก็ได้นะ ครับ แล้วก็เนี่ยติดตั้งตัวนี้ก่อนเลยคูแอปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโหลดมา2เซิร์ฟนะ2เซิร์ฟนะครับกด install ลงไปครับผม ก็จะได้ APK มานะครับ APK มาอย่างนี้นะครับ เราไปโหลดคูแอปมาก่อนนะครับเซิร์ฟเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับ มันจะอยู่ในอันเดียวกันเลย แล้วก็กดติดตั้งนะครับ เจ้าตัวแอปตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอัปเดตแอปอะไรเนี่ยให้เราอัตโนมัตินะครับ พอเข้าไปยังแอปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ อย่างนี้ขึ้นมา ให้เราคลิก1ครั้งนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกนะครับ เลือกที่จะโหลดได้เลยนะครับ โดยที่กดค้นหานะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า get นะครับเนี่ยมันจะขึ้น get like Korea นะครับ get like Korea นะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อย่างนี้เลย ง่ายๆเลยนะครับ ของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ แต่ว่าเวลาเข้าเล่นนะครับ เราต้องมี ID กาเกานะ ของเกาหลีต้องมี ID กาเกานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่าผมโหลดมาได้จริงหรือเปล่า นะครับ สามารถติดตั้งได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูนะ โอเคครับเราก็กด next ไปนะครับแล้วก็กด install นะครับเห็นไหม โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปหน้า Home แล้วไปดูนะครับว่าติดตั้งได้จริงไหมนี่ไงครับเห็นไหมแต่มันจะมีแอปนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับก็คือ Cool App ที่เราติดตั้ง เมื่อกี้นะครับ ก็ลองเปิดเล่นดูนะ เห็นไหมมันจะเข้ากับกาเกานะครับจะเข้ากับกาเกานะฮะ อย่างนี้นะครับผมอย่างนี้เลย เห็นนะ ครับประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมันจะขึ้นในโหลดแพดเหมือนกันเลยเหมือนกันเดะเลยนะครับผม กับ อีกตัวนะครับผมเป็นเซิร์ฟไต้หวันเห็นไหม ก็ตรงนี้ เราก็ทำเป็นแล้วนะก็คือโหลด map นะครับก็กด next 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 ไปเหมือนกันอ่ะเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะครับผมขอออกจากตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลิงก์ของญี่ปุ่นนะครับลิงก์ของญี่ปุ่นอ่ะเดี๋ยวลองเอาไปวางดูนะครับ ก็เลือกเป็นเบราว์เซอร์นะครับ นี่ครับถ้าเป็นของญี่ปุ่นมันจะเป็นอย่างเงี้ย Line Get Link นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกันเนี่ยขึ้นมาให้เราโหลดนะครับอันดับแรกอย่าลืมว่าเราต้องติดตั้งคูแอปก่อนนะครับคูแอปก่อนนะ นี่ก็ดาวน์โหลดได้นะครับแล้วก็ติดตั้งได้ด้วย เดี๋ยวลองไปติดตั้งดูนะครับผม คือเซิร์ฟที่มันต่างไปนะครับก็มี เซิร์ฟไต้หวันนะครับตรงนี้คือกด next ไปได้เลยนะครับแล้วก็กด install นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามัน ได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค เห็นไหม มันโหลดมาแล้วนะครับก็เป็นแอปญี่ปุ่นคือหลักๆเนี่ยเราต้องมีแอปเนี้ยนะครับแอปคูนะครับหรือว่าคูแอป ตัวเนี้ยนะครับเจ้าตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็อีกเซิร์ฟหนึ่งเป็นเซิร์ฟจีนนะครับเซิร์ฟจีน เซิร์ฟจีนนะครับเราจะ ใช้อันนี้นะครับ ลิงก์นี้นะครับในการดาวน์โหลดแล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับเบราว์เซอร์ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้นะแล้วก็วางลิงก์ลงไปนะครับ วางลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟจีนนะครับ นี่เลยเซิร์ฟจีนนะครับเวอร์ชัน5สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะฮะ เป็นไฟล์ APK ซึ่งมันสะดวกมากนะครับ สะดวกมากๆเลยนะฮะ ไม่ต้องเที่ยวเรามีต้องหลาย ID อะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้ LINE นะครับ เข้าได้เหมือนกันนะ ที่ต่างไปก็คือมีแต่ของเกาหลีเนี่ยที่ต้องใช้กาเกา ID กาเกาในการเข้านะครับ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ง่ายๆเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ในการสอนดาวน์โหลดนะครับ เกมเศรษฐีเซิร์ฟนอกนะครับ ก็ลองเล่นกันดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะอัปเดตแอปให้เรานะครับ ทั้งเกมเศรษฐีญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเลยนะครับ โอ้ถือว่าดีมากเลยนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเซิร์ฟอื่นมาอยู่ในนี้ด้วยนะครับ มันก็จะอัปเดตให้เราด้วยเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเนี่ยผมไปพิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า get ดูนะครับ เฉยๆ เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็เป็นเกมเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เอาเกมนะ เลือกที่เอาเกม นี่โกเลียเห็นไหม นะครับ อันอื่นเนี่ยก็ไม่มีนะ เพราะว่าไอคอนของแต่ละตัวมันเป็นแต่ละภาษาอยู่ นะครับ ก็ Netmarble Game ลองกดดูนะครับ ที่ Netmarble Game ก็เห็นไหม ก็จะมีเกมให้ดาวน์โหลดเยอะแยะเลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องแบบว่าสมัครหลาย ID นะครับให้ยุ่งยากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ดาวน์โหลดนะครับ เล่นกันได้แบบง่ายๆนะครับผม หากมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์นะครับ แสดงความคิดเห็นได้นะครับผม ผมจะมาตอบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญคือฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ผมจะได้ มาแนะนำคลิปดีๆอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับผม